มาเป็นนักการเมืองปุ๊บ เรายิ่งได้มีโอกาสลงพื้นที่กับคุณพ่อ แล้วก็คุณแม่ก็เป็นนักการเมืองเหมือนกัน ก็ได้เรียนรู้ปัญหาในพื้นที่ได้ ศึกษาวิธีการทำงานทางการเมืองของทั้งสองท่าน ก็ยิ่งทำให้เราเหมือนซึมซับ แล้วก็มีคุณพ่อเหมือนเป็นไอดอลของเราอะค่ะในการทำงานทางการเมือง ทีนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าคุณพ่อเองเนี่ยเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เป็นนักเรียกร้องประชาธิปไตย มันเป็นนักรบมันก็มีบาดแผล ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ ทำงานการเมืองได้อย่างปกติ ประกอบกับน้ำเองจริงๆก็อย่างที่เรียนไปคือเราซึมซับตั้งแต่เด็กเราอยากทำงานทางการเมืองอยู่แล้ว ก็เป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมอะค่ะ แล้วก็ถ้าให้เราเห็นบริบทโลกด้วยเนี่ยก็จะเห็นว่ามีนักการเมืองที่อายุน้อยๆมีผู้นำประเทศอายุยังน้อยอย่างออสเตรียมีเซบาสเตียนอย่างเงี้ยของฝรั่งเศสมี มานูเอลคารงมาครงใช่ไหมคะและในของบริบทประเทศไทยเองก็เห็นว่ากระแสของประเทศไทยอะค่ะมี การเปิดรับ นักการเมืองให้บทบาทคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานการเมืองมากขึ้น เราก็มีความพร้อมเพราะเราเองก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ มาระยะหนึ่งก่อนหน้านี้น้ำทำงานที่กระทรวงพาณิชย์อะค่ะก็มีการได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นั่นมาด้วยก็เลยแบบว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะขอเสนอตัวเข้ามาทำงานการเมืองครั้งนี้
ตอนนั้นที่ไปทำกระทรวงพาณิชย์ที่เกี่ยวกับ
น้ำอยู่ที่กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศอะค่ะอยู่ที่สำนักประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็จะดูประเด็นด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยกับประเทศอาเซียน อยู่ส่วนทวิภาคีค่ะเป็น bilateral คือ เป็นไทยกับประเทศอาเซียนเป็นคู่ค้าทวิภาคีกันก็ประเด็นที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจก็จะมาจากตรงส่วนนี้อะค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นสสครั้งแรกเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
แต่จากก่อนหน้านี้เนี่ยที่สนใจที่พ่อเป็นไอดอลได้ลงพื้นที่กับพ่อมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่ประถม5ค่ะประถม5ประถม6ก็เริ่มติดสอยห้อยตามแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากคุณพ่อเยอะมากเพราะว่าจริงๆอายุเท่านั้นแต่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์อ่านประวัติศาสตร์อ่านอะไรเกี่ยวกับการเมืองตั้งแต่ช่วงนั้นเลย ก็ยิ่งลงพื้นที่ก็ยิ่งประทับใจเมื่อก่อนเราจะมองนักการเมืองเหมือนเป็นผู้มีอิทธิพลเข้าถึงยากแต่พอได้ทำงาน ดูพื้นที่กับคุณพ่อค่ะคือคุณพ่อเปลี่ยนบริบทเปลี่ยนความคิดเราที่มีต่อนักการเมืองไปเลย คือนักการเมืองในแบบฉบับของคุณพ่อคือการที่ประชาชนต้องเข้าถึงง่ายต้องรับใช้ประชาชนให้ใช้ความจริงใจในการทำงานเราก็เลยมองว่าอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่ทำประโยชน์ให้ สังคมให้ประเทศชาติได้เยอะถ้ามีความตั้งใจจริงมีความจริงใจกับประชาชนก็เลยเป็นที่มาค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติchon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ